ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาได้ รองเท้ากระต่ายแบบฟรีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอน อ่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้า พี เค เอ็กซ์ ดี มาใหม่ๆเลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งกด ไปแมปเพื่อนนะ เราก็กด play นะคะ ใช่ค่ะ ตอนเราจะเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี ก็ต้องกด play อยู่แล้ว อ่ะ เออ อ่ะ ก่อนอื่นทุกคนไปซื้อน้ำยากระโดดสูงมาก่อนค่ะ แล้วทุกคนก็วิ่งไปตรงนี้แน่นอน เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ กระโดดสูงใช่ไหมคะ แล้วเราก็กระโดดเลยค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะคะ แบบนี้ ทำให้มันได้อะค่ะ จะแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะคะ ขึ้นไปเลยก็ยิ่งดีค่ะ ได้แล้วค่ะ เราก็ไปเข้าบ้านคนอื่นเลยนะคะ หรือจะเข้าบ้านเราก็ได้ถ้าบ้านเราอยู่ใกล้ๆเนาะ แต่ถ้าเราเข้าบ้านไม่ได้ก็เปลี่ยนหลังอื่นนะคะ แล้วก็กดไปที่เพื่อน ถ้าเพื่อนเราเล่นอยู่ก็กดเข้าไปเล่นเลยค่ะ ส่วนครั้งนี้เราก็ไม่ต้องใช้น้ำยากระโดดสูงนะคะ อึ๊บ เราอาจจะอธิบายไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปดูใน YouTube เลื่อน เลื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองนะคะ ช่องไอโกแอนพันวานะ เราครั้งแรกเราก็เดินมาตรงนี้ก่อนหรือจะวิ่งก็ได้ นะคะ ครั้งที่สองก็ตกลงไปทางนี้เลย ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเรากดแต่งตัวมันก็จะไม่ได้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเรามีไอ้นี่นะคะ ถ้าเรากดแต่งตัวตรงนี้มันก็เราก็ต้องทำใหม่ค่ะ แต่จะวับไปไหนก็ได้นะคะ เข้าบ้านเราก็ได้นะคะ จะนั่งทำอะไรได้เลย ถึงไหมล่ะ อ่านะคะสำหรับคลิปนี้ เราก็ยังจะไม่ไปนะคะ เราก็ยังมีเรื่อง ที่จะมาคุยกับทุกคนนะคะ เรื่องนี้มันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่มันเรื่องใน พี เค ดี คือเราจะพูดว่าทุกคนลอง ถ้าทุกคน มีตรงเนี้ย ทุกคนเห็นตรงเนี้ย ทุกคนก็ไปกด play นะคะ เพราะว่า มันจะเล่น เอ้า เนี่ยค่ะ ถ้ามีตรงนี้เราก็กด play เข้าไป แล้วเราก็จะไปเล่นเก็บไข่กันได้เลยยู เนี่ยถ้าเราไปกดตรงนี้ปุ๊บมันจะไม่ได้เลยนะคะ มันก็ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงแค่นี้ นะคะ แล้วอย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เออทุกคนเราลืมบอก เราสามารถว่ายน้ำได้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เลย อ่ะบ๊ายบาย